เรียบร้อยแล้วครับ แต้มงามบ่แต้มมาเบิ่งดู โอ้แต้มงามอยู่ครับ พี่น้องมาหู แต้มนี่ไหม โอ้งามเลยครับอ้วนปุ๊กเรียบร้อยแล้วครับ แต้มงามบ่แต้มมาเบิ่งดู โอ้แต้มงามอยู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับโอ้ตัวนี้ใส่งาม โอ้ใส่ยางงามเลยครับตัวนี้ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาดักหนูคือเก่าล่ะครับ เบื้องหมายดักหนูของเฮามื้อนี้เป็น หมายป่ามันป่าหญ้าคอมมิวนิสต์นี่แหละครับเนี่ยของเฮาที่ดักเนาะเฮาก็สิดักหม่นป่าดักไปนำมื้อนี้ล่ะครับเนี่ย มื้อนี้เฮาก็เดินทางมานำกัน3คนครับมื้อนี้ส่วน พระเอกหมอลำบ่าวเพชรเฮานั่นสิตามมาที่หลังครับนี่ครับคนแรกบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเห็ดเงียอยู่ครับ คนสอง บ่าวดอนวิธีคนมักเลาะ
สวัสดีครับ
ได้เงียอย่างเบามือนี่
พื้นที่ครับเนี่ยหัวมัน
โอ้นี่ครับเป็นเงียหัวมัน แล้วก็ฉีดหัวเชื้ออันวะ
แมน
นี่แหละครับ
สูตรเก่าสูตรเยอะแล้วหลับ
สูตร โอ้สูตรเลี้ยแล้วรับของพระเอกหมอลำบ่าวเพชร
แมนมือนี้ละ
ส่วนบ่าวเพชรนั่นสิตามมาที่หลังครับ จังใดก็พาพี่น้องไปเข้ามาเลยนะครับเนาะถ้าบ่าวเพชรมาก็สิได้ฟังลำบ่มือเนี่ย <laughs> ไปครับพุ่นละพาพี่น้องเข้าไม้ทั้งพุ่นละครับพุ่น
เอกประจำทีมงาน
มาเข้าไม้กันเลยครับเบิ่งไม้ของเขา เขาก็ดักมาได้หลายหลังเติบแล้วล่ะครับ เห็นหมองนี่ทางมันงามเลยอยากถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งทางหมองนี่ครับ ห้อยกัด ห้อยกัดอยู่ เบิ่ง เขาสิดักหมองนี่ละ พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะครับ เบิ่งทาง อย่างงามเลยว่ะ โอ้โหทางครับเบิ่ง จังปังเลย เขาก็สิวางกับดักเขาไว้นี่แหละนะครับเนาะ เห็นไหม มีสิทธิ์รุ่นครับมองเนี่ย มาเบิ่งแนวดักเลยครับ เขาก็ใส่เป็นกับดักโมนิฟาย สไตล์ลูกจ้างอิสระ โมเองดักเอง เป็นมันแล้วก็ฉีดด้วยหัวเชื้อตัวนี้ครับ สำนี่แหละครับ วางตรงนี้ละ มองที่ไอพี่น้องเบิ้งนี่แหละครับ โอ้ยอย่างงามเลยที่มอง นี่รุ่นอีกหมองนึงแหละครับเนี่ยหมายมันงามเนาะ นี่ครับเรียบร้อยไปหลังแรกครับที่ท้ายให้พี่น้องเบิ้ง นี่ครับอีกหมองนึง ทางถือว่างามอยู่ครับ แล่นมาแต่ทางพูนครับผม แล่นมานี่เราก็แยกไปหันครับ สิวางมองนี่แหละนะครับเนาะ มีรุ่นอยู่ดอกหลังนี่ ทางงามอยู่ครับ ครับเขาก็ดักเรียบร้อยแล้วสองหลังแล้วดักให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จังไดก็มาพบพ้อกันตอนยามเลยครับบัดนี้ ใกล้ค่ำแล้วครับ ตะเวนใกล้สิตกดินแล้วเขาก็สิดักไปเรื่อยๆเนาะครับดักจนหมดกลับพุ่นแล้วครับ เอ้ยทางครับงาม ตั้งไฟไว้ก่อนครับ สามล้อช่วง ยามหนูเนาะ ล้อซุ้มเบาดอน เบาบอยเบาเพชรนะครับเบาเพชรกับมาฮอดแล้ว มาฮอดวังคำๆนะครับ ดังไฟล้อ เอามาฮอดทับก้อนหมู ไปครับได้เวลาไปยามหนูแล้วพูน บ่าวดอนกับบ่าวเพชรไปแล้วครับ ส่วนเขาก็จะแยกไปทั้งพี่ครับ เบื้องหลังแรกที่รีวิวให้พี่น้องเขาเบื้องเลยครับ ยังบ่ถือครับยังอยู่คือเก่าอยู่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปเพราะว่าช่วงนี้ใส่ไว้ห่างกันอยู่ครับ หลังนี้กับโบราณครับ ไป รุ่นน้ำกันหลังต่อไป หลังนี้ลั่น เอ้า คือเป็นยังซี่ โอ้เหลือเบิ่งอีหยังมากินเนี่ย เดี๋ยวมาให้เบิ่งครับ อีหยังน้อป่ะนะ เบิ่งหนูเฮาครับ อีหยังเรามากินเนี่ยโอ้ เขาก็ถือตัวแรก โอ้ครับมันอีหยังกินผู้ใดหู้พิจารณาซอยกันด้วยนะครับมันเป็นอีหยัง หนูเหยาอาลาด <laughs> ไปครับเขาก็สิห่างไว้คือเก่านี่ละจังรุ่นหลังต่อไปเลยครับ โอ้กลับหาย โอ้หอยมัดไว้กับต้นหญ้าหญ้าขาดไปเลยครับ โอ้ ไหนโน้บ่เนี่ย โอ้ มัดต้นหญ้าไว้เสียครับหญ้ามันถอนขึ้นมาเสียแล้วมันลูดไปเลยไหม ห่างไว้เนี่ย โอ้ บ่เห็นดอกครับเบิ่งแล้วปลามันหกจัด โอ้เสียดายเนาะ มันถึกหนูเราหรือมันหยังคาบไปกินกับบ่ฮู้ครับ บ่เห็นเลย โอ้ทางนี้ก็บ่มี ไปครับรุ่นหลังต่อไปดีกว่า หลังนี้เอาไว้มื้อเช้าจังมาหาใหม่เนาะครับเนาะ นี่แต้มครับ หลังนี่ใครเนี่ย เอาหมองเก้านี่แหละครับ แต้มนี่สูงคืออยู่ครับ งามๆอยู่สมบูรณ์แบบ หลังหนึ่งหายหลังหนึ่งมีแนวมากินครับเอาหลังนี้สมบูรณ์แบบแล้ว หลังนี้มีแต้มอีกแล้วครับ หมองเก้าเนี่ยครับวางไว้หมองเก้านี่ละ แต้มนี้ก็สวยๆอีกแล้วครับรุ่นเดียวกันเลย
ออกมาใส่
มาเบิ่งผลงานการยำหนูของทีมงานเขาครับ นี่ครับหลังนี่ที่มันถือของเขาที่ว่าห้อยเอียงดึงกินนะที่เม็นอีเหียนล่ะครับนะ
เยอะอยู่มุมทางเจียว
หลังแรก หลังที่สองก็หายอีกด้วยครับของเขาอ่ะกลับหายหลังนึงแล้วก็หลังนี้บ่หายหลังนี้ก็หลังดึงกิน นับแต้มเลยเนาะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17แต้มครับทั้งหมดเขา4คนนะครับมือนี้เขาก็มา4คน บ่าวเพชรตามมาที่หลังครับ ตอนนี้เขาก็สิเตรียมตัวเฮ็ดกินกันแล้วครับวันนี้ ไปครับ
ได้อยู่ได้กินกับมีแฮงแล้ว
ขัวกินพอได้ขัวอยู่ดอกครับมื้อนี้
จัดการ
มื้อนี้ขัวย่างหลายโตเลย
โอ้เต็มกระทะเลยแหละมื้อนี้
ถาดใหญ่เลยมื้อนี้
บ่าวเพชรว่าลุยสวนให้จักมือแหน่ซั่น น้ำหลายๆสดน้ำแหน่
โอ้
จับมือนี่ไม่ได้ลุยสวนโว้8 มือแล้ว
เป็นมือเนี่ยเขากินดูเด้เจ้าบ่มาหมู่เนาะ
เออคนอื่นเขามาลุยเรื่อยได้ล่ะ
เจ้าบ่มาเนาะ
ตั้งแต่มือเข้าดาวพุ่นแล้ว
เออโอ้ยบ่ฟื้นเนาะ
<laughs> หัวเข้ามา
หัวตะฟื้นดิ
เขาก็มื่นตั้งแต่มือเข้าดาว
หัวตะฟื้นหรือเมียหัวตะอนุญาต
พระเอกหมอลำ
ติดงานหลายเนาะ
FC ถามหาเอาอันพระเอกหมอลำบ่ได้มาติมื้อนี้ว่าซั่น <laughs> พระเอกหมอลำโอ้ท่านได้ฟื้นไปบ่ได้ครับสนอก
ติดแล้ว
<laughs> ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วเตี้ยโอ้
แล้ว
รายงานตัว
รายงานตัวแล้วพระเอกหมอลำ
แซ่บแล้วบัวเลย
เหลือก็เสียบตัว
หัวเราะเอ๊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 ะ
หัวเราะแงกเจ้
ตัวเราหนูหนูเขา ต่อ มึงชอบปรุงน่ะมึงใส่น้ำก่อนดิ
เดี๋ยวกูให้เฮ็ดเด้เนี่ยเดี๋ยวมึง
มันแห้งเลย
อาดปรุงนัวตินะ
ใส่น้ำ
อย่าปาก สุดน้ำตีมื้อนี่
โอ้จะใส่ทักใส่
ได้ คนละ2ตัว3ตัว
เอาหาให้เพื่อน
เอาละ
หาให้ปูเลยเอากินตัวนี้
ปู ที่ได้สั้นปอกมัน
เอา กันตอกเดี๋ยวไปสโลว์โมชั่นนี่แหละ
เหลือไม่ใส่
เดี๋ยวไป
อมเด็กอีกคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ได้
เหมือนเดิม
แบบคือเก่า
มั่ม
โอ้ยแห้งแท้
ทางพี่เอ้ย
ไม่
มาเด้อ
โอ้
ไม่รถตื่นไปพอใจเลยดิ
ข่าวกับลูกกับหลาน
มั่ม
รอบเจ้าก็ให้มัน
แซ่บ มั่ม
ถือจับทุกหลังน
ปังปังเนี่ย
ยั
ะ
งบ่ทันมีผู้ใดบอกอยู่ว่าภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใดภาษาไทยเขาว่าจั่งใดเนี่ยมั่ม
ให้กูหลาน
เอาหม่ำไหม
โอ้แบบ
มาแบบนี้
เอาหม่ำ
โคราช โคราชกับว่ามั่มเหมือนกันเด้
โอ้
หลานกับมาเหมือนกัน
นั่นแหละวะ เป็นว่าหม่ำอย่างเงี้ยนะ
ไปเยอะ
บ่ฮู้
ไปกับบุหูแล้ว
หม่ำนั่นนะ
อืม
แต่นั้นก็ใส่กรอบเนาะ
ก็สิมัมด้วย
อืม
นี่
อืม
มั่มแล้วโอ้
ได้ดักไม้ไหมแก บ่กี่หลังนะครับโอ้โหหลังนั้นมีแต่ซ้ำไม้นั่นเลย จักกะไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่อะ
คือเผ็ดจ้ะ คือว่าที่เฮ็ดบ่เผ็ดคือเผ็ดจ้ะ
ยังขึ้นซ่องไปขาวล่างนี่ ยังวะ
บ่เป็นไม้อะของเด้
มันไม่หวัง
เอ้ย ย่างไปนี่จะไม้เขาจ้ะ
คือบ่บอก
อืม
บักกี้ไม้นะ
อืม ไปใช่ล่ะ
นั่นบ่ได้เว้าเลยล่ะ
ลองเพลงเดียว
ลองเพลงนี่แหละ
โอ้ยเพิ่นทางเหินเวทีไปโดนให้เพิ่นกินก่อน
นี่นะ กำลังแซ่บนะ
เออ
ได้ปีใหม่พุ่นเนาะ
อืม
ห่างจากเฮียนโดน บ่ได้กินชกกับเขา
เอามาชกอยู่เรื่อยเด้อ บ่บอกอ่านง่ายก็เอิ้นอยู่มื้อ
อืม บ่ได้ถามอากไงก็บ่ได้มาทำ ยังไงก็แซ่บคือเก่าเนาะ เอาพื้น
หม่ำ
มั่มชัยภูมิ
หม่ำ
ของแท้เลย
ส้มเนื้อ เ
อืม
อาพกเงี้ยวทำ บ่กระเพาะหรือพกเงี้ยว
เดี๋ยว
อันนี้มันเป็นใส่เด้อ
ที่เอาใส่
ไม่ใส่
ใส่
ที่
อันนี้ใส่อันนั้นมันจะเป็นอันนั้นตัวอะไรวะ
ว่า พกเงี้ยวที่อันเป็นอุปง
มันจะเป็นกลมๆแม่น
โอ้อันนี้ใส่
ใส่
บ่แซ่บซ้ำพกเงี้ยวดอก
ลูกระเบิดนะ
พกเงี้ยวนี่นัวดี
ลูกระเบิดอ่ะ
ลูกระเบิดนะ
มันต้องงี้แหละ
เอาหัว
กินดิบเลยเนาะน้ำหอมไปกินดิบนะ
ดี
กินดิบ แซ่บเหมือนแล้ว
สมเนื้อมันก็มีต่างหากได้ห่อใบตอง ถ้าแหนมก็มีต่างหากแหนม
สากลางน้ำมันเหมือนกัน
<laughs> สงสัยแล้วเนาะ
ไปมาสองคลิปแล้ว
คลิปที่แล้วถามบ่มีคนตอบบ่มีคนบอกว่าเป็นหม่ำภาษากลางเพิ่นเอิ้นอิหยัง สงสัยบ่มีคนภาคกลางเบิ่งเฮา ก็เลยบ่มีคนตอบได้ ว่าหม่ำภาษากลางเพิ่นเอิ้นอิหยัง นะครับเฮาก็สิกินข้าวแล้วก็สินอนคือเก่าล่ะครับ
เหมือนเดิม
รุ่นรอบเช้าเลยครับ
เหมือนเดิมจ้ะ
อ อกหมู่ออกจ้า
<laughs> ไงให้มันมันเลยนะ
สิเป็นจั่งใด สิได้ขัวมื้อนี้หรือสิได้ขัวอยู่บ้านบ่หรือสิได้ส่ำนี้ติ รุ่นกันมื้อเช้าครับผม กินข้าวก่อนบ่เนี่ย เริ่มแจ้งแล้วครับตอนนี้ก็ได้นอนตื่นขึ้นแล้ว
ปีนั้นไป หน้าปลาอยู่
นั่งกินกาแฟ
ไอ้หน้าปลาซักน่ะโอ้กองมาจาก10กองเข้ามันทุกกอง
หมอลำกินกาแฟอยู่
ล้อม ไปแล้ว
ครับ
เปียกหมดแล้ว
หมองพักหมองนอนเฮาอยู่จังซี่ละมื้อนี้โอ้ ถือว่ามีกระท่อมให้พักดีอยู่ครับ จักหน่อยก็สิพาพี่น้องเฮาไปรุ่นกลับเนาะ หลังจากที่เมื่อคืนนี่โอ้ได้ขัวอีหลีครับเมื่อคืนนี่ได้ขัวอยู่
เหลือแต่ขวามี
ครับไปพุ่นละไปโอ้ป่าหญ้าคอมมิวนิสต์พุ่นละครับ เข้ามาหมายแล้วครับ ไปเลยรุ่นน้ำกันเลยสำหรับเช้านี้ เห็นแต่ไกลเลยครับหลังแรกก็นำเลยครับ มีแต้มแล้วครับ แต้มแรกเขาแต้มงามอยู่ครับนี่สวยๆแล้ว แต้มแรก จากเมื่อคืนนี่บ่ปานใด หนูน่าจะออกดึกครับเบื้องทางอย่างดีเลยเด้ ครับทาง แลนเปลี่ยนดินอ่ะ เรียบร้อยอีกแล้วครับ ครับแต้มงามอีกแล้ว โอ้สองหลังสองแต้มแล้วครับเริ่มสีหมานแล้ว หมุนป้าดักเลยได้ครับ ทางรู้ครับ ทางรู้ ทางนี้บลัน หนาม แทงมือ ขุมก็หมุนปลาดักวะ ครับมีแต้มมีแต้ม ตัวนี้แต้มงามอยู่ครับเนี่ยโอ้หนูพุก งามงามงาม โอ้ติดหนาม บอลันครับ เรียบร้อยอีกหลังนึง เตรียมนี่ทรงงามครับ พี่น้องมาหู เตรียมนี่ไหม โอ้งามเลยครับอ้วนปุ๊ก ฮะ เดี๋ยวมาเสาเริ่มคือมาแล้วเรื่อยๆแล้วครับ หลังนี้มิด หลังที่รีวิวเมื่อวานเนี่ยตัวครับเนี่ย ที่ว่าห้อยกัดอยู่เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมงามบ่เตรียมมาเบิ่งดู โอ้เตรียมงามอยู่ครับ สวยสวยสวย ครับ บอลัน หมดแล้วนี่แหละ ช่วงนี้ก็ห่างเถอะเหรอครับ มีเต็มแล้วครับ เต็มงามอยู่ มีแต้ม โอ้แต้มนี่ไหม แต้มนี่ไหมครับกระดูกกรอบ เมืองทางงามไม่ดีนะครับ แลนจ้องป้องไปเลย เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ใส่งาม ใส่ยางงามเลยครับตัวเนี้ย มีแต้มแล้วครับหลังเนี่ย แต้มงามๆอยู่ครับแต้มเนี่ย หนูออกเด็กครับ เพราะช่วงนี้เป็นเดือนหงายน้ำเหรอ หลังนี้ก็เรียบร้อยอีกแล้วครับ โอ้แต้มงามอยู่ครับแต้มนี้ก็ได้ มีแต้มครับ แต้มงาม ครับแต้มงามอยู่ มีแต้มอีกแล้วครับ มีแต้ม งามอยู่ หนูออกเด็กอีหลีครับ ติดรอบเศร้า รอบหัวค่ำถึงเดือนหงายน้ำหรอครับช่วงนี้ หนูเลยออกเด็กเนี่ย หลังนี้ก็เรียบร้อยอีกแล้วครับ มากินมันอยู่ หลังนี้ก็งามอยู่ครับแต้มงามอยู่ รุ่นเดียวกันเลยกับตัวเมื่อกี้นะ กับลั่นอีกแล้วครับ เบื้องทางเปลี่ยนลิ้นเลย มีแต้ม โอ้มีแต้มอยู่ครับ แต้มนี่งามเลยครับ สวยๆอีกแล้ว ใกล้สิหมดแล้วล่ะครับเหลือบ่กี่หลังดอก หลังนี้ก็หงายท้องปางงางอีกแล้วครับ แต้มงามๆอยู่ครับแต้มนี่ ทีมงานเขาก็มาครบกันหมดแล้วครับยามมาหมดทุกคนแล้วครับ
ไปข้างหน้าไหม เป็นยังดอกนี่เหรอ
แล้วก็สิมาเบิ่งผลงานเลยเนาะครับเนาะ
จะไม่ทำหลัง
สำหรับเช้านี้ทีมงานของเขา4คนครับมื้อนี้
หนูมันอยู่ในป่ามัน
เมื่อคืนนี้เขาก็เฮ็ดกินเหลืออยู่บ่กี่โตดอกครับเขาก็สินับรวมเลยเนาะครับเนาะ
เอานั่นไปเนี่ยได้หนูหน่อย นะ เขาเส้นไหนวะ
5 10 12 15
เขาสิน ฝากไปอยู่ที่บ้าน
ฝาเสียนตรงคอนะ
20 25 30
เปิดไม้เดียว
35 40 45 50 55 60 62
62แต้ม
โอ้
โอ้ได้หลายเด้อ
ถือว่าหมานอยู่ครับทีมงานเขามือนี้เนาะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ตัวเนี่ยโอ้ย รอบแรก
ลอยเข้ามาหาหนู
รอบหัวค่ำนะครับเกือบบ่ได้ขวากินเนาะพอดีได้มาขวาเนี่ยก็ยังไข่แน่อยู่ครับสำหรับข้อหมานมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพอได้ไปฝากลูกฝากเมียอยู่ดอกกันบ่แต่ละคนก็ได้
เนี่ย
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข้อหมานมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ไปกลับบ้านเฮาบ่เนี่ย
แจ๋วแจ๋วหมานคือเก่า
โอ้คักคักคัก